PASSPORT หายที่ญี่ปุ่นทำยังไงดี สิ่งที่สำคัญในการเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือว่าไปเป็นประเทศอื่นก็ตามนะฮะก็คือตัว PASSPORT นะครับที่เราจะต้องพกนะครับตลอดการเดินทางนะครับ ถ้าหายนะครับทำยังไงนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็อันแรกเลยนะครับ ถ้าเราทำ PASSPORT หายที่ญี่ปุ่นนะครับเอก็แนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับ ไปแจ้งความนะครับ ให้ไปแจ้งไว้ที่สถานีใกล้เคียงตรงจุดที่คิดว่าเราเนี่ยทำ PASSPORT ตกหล่นฮะเพราะว่าถ้าคนญี่ปุ่นนะครับเขาพบนะครับ PASSPORT นะครับหรือว่าสิ่งของมีค่านะครับในญี่ปุ่นนะครับเขาก็จะเอามาคืนไว้ที่สถานีตำรวจครับ เราก็สามารถให้ในส่วนของพวกเบอร์ติดต่ออะไรต่างๆนะครับ ถ้าตำรวจเจอเนี่ยเขาก็จะโทรติดต่อเราให้เรามารับ PASSPORT เองครับ แต่ถ้าไม่เจอล่ะครับต้องทำยังไง ถ้าไม่เจอนะครับ เราจะต้องทำ PASSPORT หรือว่าหนังสือเดินทางชั่วคราวนะครับ ใช้เดินทางท่องเที่ยวต่อ แล้วก็ใช้เดินทางกลับไปที่ประเทศไทยด้วยนะครับ ในส่วนของขั้นตอนนะครับ การทำหนังสือเดินทางนะครับ มีดังนี้นะครับ ข้อหนึ่งนะครับก็คือเราจะต้องใช้ในส่วนของตัวสำเนาเอกสารแสดงบุคคลของไทยนะครับ อย่างเช่นสำเนาหนังสือเดินทางนะครับสำเนาบัตรประชาชนไทยนะครับ หรือว่าสำเนาทะเบียนบ้านนั่นเองครับ อย่างที่เอบอกเออยากจะให้เพื่อนๆนะครับไปเที่ยวต่างประเทศทุกครั้งนะครับ อยากจะให้เตรียมในส่วนของสำรองไฟล์ไว้ในมือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์หรือว่าเป็นไฟล์ JPEG ก็ได้นะครับ เพื่อที่เวลาเราฉุกเฉินนะครับ เราจะได้ใช้ในส่วนของไฟล์ตรงนี้นะครับไปยื่นที่สถานีตำรวจครับ อันที่สองนะครับก็คือเราจะต้องมีใบแจ้งความนะครับจากสถานีตำรวจ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับแจ้งพิกัดนะครับว่าเราพักแถวไหนแล้วก็คิดว่า PASSPORT ของเราหายแถวไหนนะครับเพื่อที่ทางตำรวจนะครับจะได้ลงข้อมูลนะครับในใบแจ้งความนะครับสามนะครับก็คือรูปถ่ายสีนะครับขนาดสี่คูณสี่นะครับจำนวนสามรูปนะครับผมสามารถถ่ายได้ที่ตู้ถ่ายรูปนะครับอัตโนมัตินะครับตามสถานีรถไฟนะครับหรือว่าอยู่ใกล้ๆในส่วนของตัวแหล่งช้อปปิ้งต่างๆนะครับก็จะมีเป็นคล้ายๆกับในส่วนของตู้ถ่ายรูปอัตโนมัตินั่นเองครับสี่นะครับผมก็คือตัวเอกสารการเดินทางกลับไทยนะครับหรือว่าตั๋วเครื่องบินนั่นเองครับเราก็ต้องเอาไปโชว์นะฮะเพื่อที่จะไปประกอบนะครับในส่วนของการขอยื่นทำ PASSPORT ชั่วคราวครับในการเดินทางท่องเที่ยวญี่ปุ่นต่อนะครับจากนั้นนะครับให้เราเดินทางนะครับไปที่สถานเอกอัครราชทูตนะครับหรือว่าสถานกงสุลนะครับของไทยหลักๆ ก็คือจะมีที่โตเกียวนะครับแล้วผมแล้วก็ที่โอซาก้านะครับเดี๋ยวเอจะใส่ข้อมูลไว้ที่ใต้ลิงก์ก็แล้วกันนะครับผมนะฮะว่ามีอยู่จุดไหนบ้างนะครับผมหลังจากที่เรานะครับได้รับ PASSPORT ชั่วคราวแล้วนะครับผมเราก็สามารถใช้ PASSPORT ชั่วคราวใบนี้นะฮะเที่ยวต่อที่ญี่ปุ่นได้นะครับผมแล้วก็สามารถใช้เดินทางผ่านตมนะครับที่สนามบินนะครับกลับสู่ที่เมืองไทยได้ฮะสำหรับการเดินทางนะครับกลับไปที่เมืองไทยนะฮะก็อยากจะให้ตอนเวลาเราไปเช็คอินนะครับที่สนามบินนะฮะให้เผื่อเวลานิดนึงนะเพราะว่าในส่วนของการใช้ PASSPORT ชั่วคราวนะฮะก็อาจจะมีการตรวจสอบข้อมูลนานนิดนึงนะฮะสำหรับการเช็คอินที่สนามบินแล้วก็การผ่านในส่วนของตรวจคนเข้าเมืองที่ immigration ที่สนามบินครับ และนี่ก็คือขั้นตอนนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับทำ PASSPORT หายที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ